จริงไหมคะที่เขาบอกว่าตอนนี้การท่องเที่ยวของไทยเรามีปัญหาหลายด้านมากๆเลยนับตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาจริงๆแล้วไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันมีมาก่อนโควิดแล้วป่ะคะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าการท่องปัญหาการท่องเที่ยวมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามิติมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดจำกันได้ก่อนโควิดเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยใช้ทรัพยากรเราหนักไปไหมใช่ไหมครับหลายคนบอกว่าเรา overcrowded คือว่าแน่นเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็ตอนก่อนเกิดโควิดเนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยเต็ม
อืม
capacity แล้วสี่สิบล้านคนเนี่ยเรารับไม่ไหวแล้วเต็มทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมเต็มทั้งในแง่ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับพอเจอโควิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าหลายคนจำได้เนี่ยคือการท่องเที่ยวต่างประเทศเหลือศูนย์เลย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราไม่รับเลยงั้นเราก็ค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาอย่างช้าๆจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆก็ฟื้นมาอย่างค่อนข้างดีเพราะหลายปีตั้งแต่โควิดเนี่ยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่สำคัญเลยนะครับ
อืม
เพราะถ้าไม่มีการท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจไทยไม่ได้ฟื้นมาขนาดนี้นะการท่องเที่ยวเนี่ยช่วยเศรษฐกิจไทยมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับอาจจะหายไปในช่วงโควิดพอโควิดหมดเนี่ยก็ช่วยส่งมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปีนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนขึ้นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยสะดุดอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับตั้งแต่เจอปัญหาเรื่องจีนเรื่องต่างๆเนี่ยนะก็การท่องเที่ยวที่ฟื้น ตัวมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเริ่มหยุดชะงัก
ครับ
แล้วการจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาประเทศไทยเนี่ยจากโตมาดีๆเนี่ยกลายเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดเนี่ยที่ลดลง
ลดลง